ครับนี่คือความภาคภูมิใจของศิลปิน ที่ทำให้พ่อให้แม่ก็โทษนะครับ มันล็อกไว้ ห้องนี้ก็ห้องง่ายวิวทุกห้องอ๋อต้องใส่ลูกสิอยู่ลูกอยู่ข้างหลังติห้องนอนสามสามห้องนอนข้างบนข้างบนสองข้างล่างหนึ่งสามห้องนอนสามห้องนอนสามห้องน้ำข้างบนสองห้องรวมอยู่ข้างล่างครับก็ห้องรับแขกนี่ก็ใหญ่เติบอยู่ขึ้นมาเป็นห้องโถงเลยห้องทีวีก็สิอยู่มงคลโซฟาก็สิอยู่นี่ทางคนสิเป็นโต๊ะกินข้าวตีแต่ก็มีทางลงหลังบ้านคือกันแต่ว่าของเพิ่นบ่ได้ตรงประตูหน้าบ้านครับเพิ่นเลี้ยงมาทางนี้ของเฮาก็ของของเราตรงไหมหลังบ้านเราตรงไม่ตรงเลยเนาะไม่ได้ตรงประตูขึ้นเลยเนาะหลังบ้านเราทางลงประตูหลังบ้านไม่ตรงนะของเราขึ้นมุมขวาขึ้นมุมขวาแต่ประตูเออไม่ตรงอันนี้ฝ้าก็มีหลุมนิดหน่อยหลุมกลางครับมีพอมาเบิ่งความสำเร็จเดี๋ยวเบิ่งห้องครัวจักบาทกันเบิ่งห้องครัวห้องครัวก็กว้างดีครับห้องครัวก็ <laughs> ห้องครัวเหรอนี่ห้องครัวครับแต่ว่าของลูกกันคือคือขยายเรือเรือที่ใต้ได้ข้างหน้าเหลือเนื้อที่ประมาณนี้ครับใต้ห้องนอนลูกไปประมาณนี้แล้วก็ที่ขยายขึ้นไปข้างหลังครับ